ข้อสอบภาษาอังกฤษเข้าเตรียมทหาร ชุดที่ 8 มีอธิบายคำตอบเป็นภาษาไทย
ข้อที่ 1
A. Blank, can you begin? B. As soon as possible. 1. What? 2. Why? 3. How soon? 4. How long?
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3 คำถาม How soon ใช้ถามว่า เร็วแค่ไหน หรือ อีกนานเท่าไหร่ ซึ่งตรงกับบริบทของการถามว่า คุณสามารถเริ่มได้เมื่อไหร่ และคำตอบ as soon as possible เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก็สอดคล้องกับการถามแบบนี้
ข้อที่ 2
What is Tom complaining, blank? 1. 2. 2. About. 3. Of. 4. On.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2. กริยา complain บ่น ร้องทุกข์ ต้องตามด้วย about เมื่อพูดถึงสิ่งที่กำลังบ่นหรือไม่พอใจ ประโยคนี้แปลว่า ทอมกำลังบ่นเรื่องอะไร
ข้อที่ 3
If you bump into someone in the street, what will you say? 1. Please. 2. Pardon. 3. I'm sorry. 4. Never mind, sir.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3 เมื่อคุณ bump into ชนหรือกระแทก คนอื่น โดยไม่ได้ตั้งใจในสถานการณ์เช่นนี้ คำตอบที่สุภาพและเหมาะสมที่สุดคือ I am sorry ฉันขอโทษ เพื่อแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ข้อที่ 4
Dan talks a great deal about moving from his present home in Houston to a smaller town. However, that is the same thing he has been saying since he moved there 6 years ago. 1. He is still living in Houston. 2. He wants to leave his small town. 3. He has been in a small town for 6 years. 4. He moved to Houston after living in a small town.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1 จากประโยคระบุว่า แดนพูดเกี่ยวกับการย้ายจากบ้านปัจจุบันของเขาในฮูสตันไปยังเมืองเล็กๆ แต่สิ่งนี้เป็นเรื่องที่เขาพูดมาตลอดตั้งแต่เขาย้ายมาเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ซึ่งแสดงว่าเขายังไม่ได้ย้ายไปที่อื่น และยังคงอาศัยอยู่ในฮูสตัน
ข้อที่ 5
The mail came at 2 o'clock as usual on Monday, but it came late on Tuesday and almost as late on Wednesday. 1. The mail usually arrives at 2 o'clock or before. 2. The mail arrived the latest on Wednesday. 3. The mail was only late on one day. 4. The mail was the earliest on Monday.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 4 จากข้อความ วันจันทร์ไปรษณีย์มาถึงตามปกติคือ 2 โมง วันอังคารมาถึงช้ากว่า วันพุธมาถึงช้าพอๆกับวันอังคาร หรืออาจจะช้ากว่า ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่า วันจันทร์เป็นวันที่ไปรษณีย์มาถึงเร็วที่สุดใน 3 วันนั้น
ข้อที่ 6
There are a dozen books on the reading list for the students in that English class, but a student does not have to read more than half. How many books might a student have to read? 1, 6, 2, 7, 3, 11, 4, 12.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1 A dozen book หมายถึงมีหนังสือ 12 เล่ม ประโยคระบุว่า A student does not have to read more than half นักเรียนไม่จำเป็นต้องอ่านเกินครึ่ง ครึ่งหนึ่งของ 12 คือ 6 ดังนั้น นักเรียนอาจต้องอ่านได้สูงสุดเท่ากับ 6 เล่ม
ข้อที่ 7
Joe, Sue, and Pete wanted to go, but Sue didn't go. Who went?
1. Only Sue. 2. Only Joe. 3. Only Pete. 4. Joe and Pete.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 4 จากประโยค โจ ซู และปีตต้องการไป แต่ซู didn't go แต่ซูไม่ได้ไป ดังนั้นผู้ที่ไปคือโจและปีต
ข้อที่ 8
Bob arrived at 6 o'clock and therefore earlier than Chris, but Tom arrived the earliest. Who arrived second? 1. Bob. 2. Chris. 3. Tom. 4. We do not know.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1. Tom arrived the earliest. ทอมมาถึงเร็วที่สุด Bob arrived at 6 o'clock and earlier than Chris. Bob มาถึงเวลา 6 โมง และมาถึงก่อนคริส ดังนั้นบ๊อบเป็นคนที่มาถึงลำดับที่สอง
ข้อที่ 9
The man sold that small green car to Joe works at the bank on the corner of Wireless Road and Sukhumvit Road. Who does work at the bank? 1. The man. 2. Joe. 3. Both of them. 4. We're not informant.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1. The man เป็นประธานหลักของประโยค Sold that small green car to Joe เป็นคำขยายการกระทำของ The man work at the bank จึงเป็นคำขยายเพิ่มเติมบอกข้อมูลเกี่ยวกับ The man ที่ทำงานธนาคาร
ข้อที่ 10
Southey is the only student that Mr. Kane, the history teacher, called on in class yesterday. What did Mr. Kane do? 1. He asked Southey a question. 2. He asked the class a question. 3. He visited Southey. 4. He visited the history teacher.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1 ประโยคนี้หมายความว่ามิสเตอร์แคนเรียกสตีให้ตอบคำถามในชั้นเรียน คำว่า call on ในที่นี้หมายถึงการเรียกให้ตอบคำถามในชั้นเรียน ขอบคุณที่รับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.